สวัสดีค่ะ วันดี ฤกษ์ดี วันมงคล ประจำเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2566 มีดังต่อไปนี้ค่ะ ฤกษ์ดีในการที่เราจะเปิดกิจการนะคะ คือวันที่ 3 6 8 14 18 และวันที่ 26 ค่ะ ฤกษ์ดีที่จะจัดงานมั่นประจำเดือนเมษายนนะคะ มีวันดังต่อไปนี้ วันที่ 1 14 และวันที่ 29 ค่ะ ฤกษ์ดี วันมงคลที่จะจัดงานแต่งงานประจำเดือนเมษายนนะคะ ได้แก่วันที่ดังต่อไปนี้ วันที่ 1 3 14 15 18 26 และวันที่ 30 ค่ะ ฤกษ์ดี วันมงคล วันดีนะคะ ที่เราจะจัดขึ้นบ้านใหม่นะคะ ประจำเดือนเมษายน ได้แก่วันที่ดังต่อไปนี้ วันที่ 1 5 14 17 และวันที่ 26 ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ